สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Zeasars นะครับ Zeasars Property King นะคะจากเพจศูนย์ถึงล้านในการลงทุนนะครับและฝากกด subscribe ในช่อง YouTube พี่ซีด้วยนะคะวันนี้นะครับซีจะมาพูดถึงข้อจำกัดของการลงทุนคอนโดนะครับซีต้องบอกก่อนเลยว่าในทุกๆการลงทุนนะครับก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวซีจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าการลงทุนคอนโดเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือการลงทุนคอนโดนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำครับเพราะทำไมถึงต้องเป็นพนักงานประจำเหรอครับเพราะว่าพนักงานประจำนะครับมีเครดิตหรือว่าสลิปเงินเดือนนะครับที่สามารถเอามาต่อยอดในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้โดยที่เราเนี่ยครับไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับซีย้ำเลยนะว่าแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องใช้เงินนะครับแต่ถ้าในกรณีของเจ้าของกิจการเนี่ยถามว่าลงทุนได้ไหมก็ลงทุนได้แต่ก็มีเงื่อนไขในการที่แบบจำกัดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของคนที่เป็นอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าคนที่ทำอาชีพที่แบบไม่ได้มีการเสียภาษีนะครับหรือว่ามีการจดทะเบียนการค้านะครับก็ในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ค่อนข้างจำกัดตรงที่ว่าเราอาจจะต้องใช้เงินของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะลงทุนนะครับอย่างเช่นคอนโดราคาสองล้านนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีเงินสดสองล้านแต่กลับกันในการที่เพื่อนๆเป็นพนักงานประจำอะครับที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปก็สามารถลงทุนได้ละนี่เป็นข้อจำกัดข้อแรกนะครับส่วนข้อที่สองนะครับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะถ้าวันนี้เพื่อนๆนะครับเป็นคนหนึ่งที่ต้องการผลตอบแทนที่มันเร็วแล้วก็ผลตอบแทนที่มันเยอะอย่างเช่นผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซีมองว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะไปลงทุนอย่างอื่นแทนอย่างเช่นพวกหุ้นนะครับหรือคริปโตนะครับพวกนี้ก็จะมีผลตอบแทนที่ไวนะครับสำหรับคนที่ต้องการผลตอบแทนแบบไวเร็วและก็แรงนะครับก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนอสังหานะครับเพราะว่าอสังหาเนี่ยเขาเรียกว่ามันช้าๆแต่มันมั่นคงเนาะก็คืออสังหาเนี่ยผลตอบแทนต่อปีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ต่อปีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับบ้านเราเลือกลงในทำเลที่ใช่หรือเปล่าด้วยนะครับก็มาดูกันนะส่วนเรื่องผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่เท่าไม่หวือหวาเท่ากับการลงทุนพวกหุ้นหรือพวกคริปโตนะครับหรือการลงทุนแบบอื่นนะฮะอันนี้ก็คือต้องแบบแนะนำก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะลงทุนในอสังหานะครับก็ต้องดูข้อนี้ด้วยนะครับส่วนข้อสามครับข้อจำกัดของการลงทุนอสังหาก็คือมันเปลี่ยนมือค่อนข้างยากครับเมื่อมันเปลี่ยนมือค่อนข้างยากนั้นหมายความว่าการที่เราจะซื้อการที่เราจะขายครับมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการขายไม่ใช่แบบเหมือนหุ้นเนาะถ้าหุ้นเนี่ยถ้าเราอยากขายคือเราก็แค่ทำการคำสั่งขายนะครับเราก็สามารถขายแล้วก็ได้เงินละแต่ในอสังหาไม่ใช่ครับในการขายเนี่ยมันก็จะมี detail ในการขายเนาะกว่าจะขายได้นะครับก็ต้องใช้เวลานะคะบางที่ก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับครับแล้วอีกอย่างนึงคือเราก็ต้องดูในส่วนของจังหวะของการขายด้วยเนาะว่าตอนช่วงที่เราขายนั้นถ้าเกิดเป็นสถานการณ์อย่างเงี้ยซีไม่แนะนำให้นักลงทุนของซีขายแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยกลัวเพราะฉะนั้นจะมีคนเทขายอสังหาเยอะมากทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์มันถูกลงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับการขายแต่เหมาะสำหรับการซื้อนะครับก็นี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นข้อจำกัดสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่สนใจเรื่องของการลงทุนอยู่แล้วนะครับในส่วนของการลงทุนในส่วนของหุ้นห ทองคำนะครับคริปโตหรือการลงทุนในธุรกิจส่วนตัวหรือในอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เดี๋ยวซีจะมีการอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าผ่านทาง Facebook Fanpage ของซีนะครับแล้วก็ในส่วนของ YouTube ของซีด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากข้อคิดไว้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ปัญหาก็คือเพื่อนๆต้องมีความรู้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับแล้วก็หาความรู้นะครับก็มีอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าใน Facebook นะครับหรือว่าใน Google สามารถ search หาความรู้ได้นะครับและสิ่งสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการลงทุนโดยที่เรามีที่ปรึกษานะครับที่เขาเชี่ยวชาญและชำนาญเรื่องการลงทุนเนี่ยก็สามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ได้ไวขึ้นนะครับและไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย